เอานะครับนี่คือนะครับ Xperia ZR นะครับที่เพื่อนผมเนี่ยได้ซื้อมามือถือเครื่องนี้เขาบอกว่ากันน้ำครับ เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันว่ามันกันน้ำจริงหรือเปล่านะ นี่ครับยังโอเคอยู่นะ
เรียกพยานมาดูไหม
อันนี้คือเจ้าของเครื่องนะครับ ผมตัวเสือกนะฮะ
ให้เรียกน้องเข้ามาดูไหม
ผมจะจุ่มน้ำเลยนะฮะ จะจุ่มแล้วนะ จุ่มแล้วนะครับ ไปแล้วครับตอนนี้ครับมันอยู่ในน้ำครับ
เป็นไงบ้าง
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ฮะ เฮ้ย เฮ้ยมันมาอยู่มันมาอยู่เอาใหม่เอาใหม่ อันนี้นี่นี่เบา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 
เป็นไง
เฮ้ยแต่มันก็ยังใช้ได้ดีอยู่นะแต่มันถ้าจะกินไม่ได้อะ
เพราะมันอยู่ในน้ำนะมันเลยถ้ากินไม่ได้
เฮ้ย
มันต้องเป็นโหมดก่อนไหมอะ
ลองเข้าไปในกล้องนะเข้าไปในกล้องนะครับ จุ่มครับ ถ่ายรูปได้ไหมวะ ถ่ายรูปอะ ทำไมถ่ายรูปไม่ได้อะ ปิดรูหมดยังวะปิดหมดแล้วนะ <laughs> ปิดนะแต่มันยังใช้การได้อยู่นะ เห็นไหม ยังไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับนะถ้าจะกินได้ดีดีดีเลยเห็นป่ะ ถือว่ามันกันน้ำครับแต่ไม่เข้าใจว่าพอจุ่มแล้วมัน ถ่ายไม่ได้เดี๋ยวลองโทรเข้าสิครับลองโทรเข้าดูดิว่ามันขึ้นเปล่า
เครื่องไหนโทร
มันจะเข้าเปล่าวะ
บ้านมึงเขารับโทรศัพท์ในน้ำอะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
รับแล้วจะคุยยังไง
เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้
เออมึงรับมึงจะคุยยังไง
รับนะรับนะ
รับได้ไหม
รับไม่ได้อ่ะมันถ้าจะกินไม่ได้อ่ะแต่มัน
อ๋อมันถ่ายรูปมันต้องใช้ปุ่มกด
อ๋อ อ๋อเอาใหม่เอาใหม่วาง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 แล้ววางแล้ววางแล้ว เอาใหม่นะเดี๋ยวลงไปในน้ำใหม่นะ อึ๊บ
เอากดมึงเปิดกล้อง
ครับนี่เลยครับ
ให้ปุ่มกดมึงเปิดแฟลชทำเหี้ยอะไรมึงอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เปิดกล้องตั้งไว้ดิ
ใจเย็นใจเย็นต้องเปิดกล้องแล้วก่อนนี่ฮะ
เออ
นี่นะฮะโอ้ยมีความสุขเลยกู
เอากด กด
ไหนวะปึ๊บ
มึงจะซูมทำปื๊ดมึงเหรอ
เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ไหนวะเอออยู่
ข้างๆเออ
นี่อยู่นี่ เอ้ยมีแฟลชด้วยเสือกอีก เจ๋งว่ะแม่งเจ๋งว่ะ <laughs> เห็นไหมเนี่ย อ๋อ <laughs> ถ่ายรูปได้ด้วยเหรอ
อ๋อกูว่า กูเอาขึ้นกันได้แล้วมึง
เฮ้ยพอเหอะเขาบอกกันได้30 นาทีนะครับนี่ก็ถือว่า มันก็โอเคนะครับ Xperia ZR นะฮะกันน้ำได้จริงครับ ทดสอบแล้ว
เอาผ้าไม่เหรอ
โอเคครับ